วิทยาศาสตร์รอบตัวตอนที่แล้วได้บอกถึงลักษณะและแหล่งที่อยู่อาศัยของไรฝุ่นไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาดูกันค่ะว่าไรฝุ่นเป็นอันตรายต่อผิวหนังของคนอย่างไรบ้างค่ะ
อย่างที่บอกว่าเป็นอันตรายต่อผิวหนังไหม ปกติมันเป็นสัตว์ที่ไม่ได้มากินเราโดยตรง นะฮะเป็นกินเศษขี้ไคลเศษผิวหนังที่ร่วงหล่นเพราะนั้นมันไม่ได้แสดงอาการที่ผิวหนังโดยตรงแต่ว่าอาการที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ยอาจจะบางอย่างสำหรับเด็กอย่างเช่นบางคนนอกจากจะหอบหืดไอจามแล้วอาจจะเป็นผื่นคันนะครับเกิดจากภาวะโรคภูมิแพ้ซึ่งบางคนก็จะผิดคิดว่าอะไรจะมากัดเราแต่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่มันเป็นปฏิกิริยาบางอย่างของความต้านทานของร่างกายนะฮะเพื่อสร้างความภูมิต้านทานขึ้นมานะครับเพราะนั้นเกิดอาการคันบ้างนะครับแล้วก็เป็นผื่นคันครับ
ไรฝุ่นเป็นสัตว์ตัวจิ๋วแบบนี้เรามีโอกาสที่จะสูดดมไรฝุ่นเข้าไปในร่างกายได้บ้างหรือเปล่าคะ
ปกติถ้าที่สำรวจมานะครับผมสำรวจอย่างโครงการหลังสุดเนี่ย สำรวจประมาณ133อำเภอในเขตภาคกลาง22จังหวัดนะครับเราพบว่าบ้านเรือนประมาณ 70% ไม่ต่ำกว่า 70% เจอไรฝุ่นทุกหลัง นะไม่เจอประมาณ30หลังแค่นั้นเองนะฮะถามว่าที่ไม่เจอนี่ถามว่ามีไรฝุ่นไหม อาจจะมีไรฝุ่นแต่เราไม่สามารถตรวจได้ในภาวะณช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นเพราะฟูกเขาค่อนข้างใหม่ก็ได้นะใหม่นี้ใหม่ๆจะยังไม่เจอไรฝุ่นนะครับเพราะนั้น พูดได้ว่าแทบทุกหลังคาเรือนจะมีไรฝุ่นอยู่เพราะนั้นอนุมานไปว่าประมาณ 80% ของฟูกที่นอนเรานะครับมีไรฝุ่นอยู่ นะฮะมีไรฝุ่นอยู่ดังนั้นถ้าเรานอนทุกวันนี้เราตบฟูกลงไปมูลมันจะกระเหยกระจายขึ้นมาเราสูดดมเข้าไปนะครับถ้าปริมาณน้อยๆเราก็จะไม่เป็นไร หรือปริมาณมากเราอาจจะไม่เป็นไรก็ได้ถ้าเรามีภูมิต้านทานเรามีสุขภาพที่แข็งแรง
ติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับวิธีการกำจัดไรฝุ่นได้ในรายการวิทยาศาสตร์รอบตัวตอนหน้าค่ะ